ฮัลโหลพัด อันนี้เป็นตี้เพื่อนหนูนะพี่ลม
ครับ
ถ้าเกิดเล่นกากอะไรยังไงก็ขออภัยล่วงหน้าไว้เลย
ตี ตีนี้ตึง เชื่อดิ ตึงตึงตึง
ไม่เรียกครับ
เป็นนึงนะ ทำไมไม่ขึ้นธีมวะ
มันลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นใจเย็นๆมีเวลาตั้งเดือนหนึ่ง
แต่เผอิญว่าช่วงนี้มันลงอย่างเดียวเลยดิ
<laughs>
ดูก่อนว่ามีลูก
ไม่เอาจะให้ชนะอย่างเดียว
โอ้ย
สถิติยังสวยอยู่
เออครับผมขอเล่น
ชนะ
ขอเล่นซับนะ
แน่ใจนะจะเล่น sup อะนี่ sup ตัวตึงเราอยู่นี่ไงพี่โลมอะเขา
แน่ใจ
main sup โดยเฉพาะเลยพัด
อะไรอโอเคได้เลยงั้นไปเล่นออฟก็ได้
ได้ เคเล่นบ่อยๆนะ
กดดันเลยทีนี้
เออจัดไป
รอลูกเพจก่อนเผื่อลูกเพจเขา <coughs> มีคนเข้ามา พี่บูมยังไม่ถึงบ้านเลย
ไม่รู้ขอเมด เล่นเมด
เออเดี๋ยวไคลี่เอง สวัสดีครับ เธอเป็นตัวจริงที่หา
กดดัน
มานาน สวัสดีครับคุณ คุณอ้ำหรือคุณอุ้ม สวัสดีครับคุณติ๊กตอกเล่นไหม ไม่ซีเรียสเข้ามาแล้วถ้าไม่ซีเรียสแรง
เครียดเลยอะ
ไม่กล้าเข้าเลยทีนี้
เข้ามาเถอะเข้ามานะ จะเข้ามาไหม <coughs> เพิ่งเปิดธีมแป๊บนึง ปกติเปิดธีมมามันจะมี dead air แป๊บนึง เอาแล้วเอาหมาไปเดินเล่นแล้วเหรอพี่นัท
ใช่ใช่ใช่เสร็จแล้ว
ไวจังวะ
รีบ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 
มีใครจะเล่นไหมครับ สวัสดีครับ คนดูทั้งหนึ่งล้านคนสองล้านคนแล้ว
เอาพี่แชร์ไปไง
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ยขอบคุณครับคุณพิธีกรแน่นอนเลยอ่ะแชร์ให้หนู
ขึ้นสองล้านเลย
ไม่ซีเรียสแรงใช่ไหมโนเน
พี่ต่อละ
มอ๋อนี่ไง TikTok โนเนม แบกด้วยนะ ไม่ต้องซีเรียสนะแพ้ก็ช่างมันเล่นใหม่
แล้ว
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มีตัวอะไรหลุดปะ สวัสดีครับ คุณกรณ์ ไม่ได้เล่นด้วยนานเลยอะ
เย่